สวัสดีครับทุกคนผมปีเตอร์จาก PeterTech นะครับ วันนี้ขอบคุณคุณสมบัตินะครับที่ถามคำถามมานะครับว่าคำถามมีอยู่ 2 ข้อนะครับ ข้อ 1 ต้อง Fix IP address EC2 ไม่ให้ IP ต้องเปลี่ยนต้อง Set up อย่างไงนะครับ เรามาดูคำถามข้อแรกกัน เพื่อนๆอาจจะทราบอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าโดยปกตินะครับ ตัว Public IP นี้นะครับ จะเปลี่ยนนะครับ ถ้าเกิดเรามีการหยุดนะครับ คือหยุดแล้วก็ start instance ใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แต่ตัว private จะไม่เปลี่ยนนะ 130157 นะครับ เอาละเดี๋ยวผมจะ stop แล้วเรามาดูกันหลังจากนี้ เอาละเขา stop เรียบร้อยนะ นี่ 130 เดี๋ยวเราจะ start pending start อยู่นะครับ โอเคครับ start เสร็จแล้วตอนนี้ running นะ ดูกันง่ายๆนะครับ public IP เปลี่ยนไปแล้วนะครับ แต่ private IP ไม่เปลี่ยน โอเคนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวตรงนี้ต้อง refresh ตัวนี้มันยังไม่ยอมเปลี่ยนนะ จริงๆแล้วมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ คือหน้านี้มันไม่ refresh นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราดูหน้านี้เนี่ย มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ internal IP ยังเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ นี่มาดูกันว่าทำยังไงนะครับ ถ้าไม่อยากให้ IP มันเปลี่ยนนะ ก็มาเลยครับที่ EIP Elastic IP นะครับ ก็ไป allocate นะครับ เลือกให้ถูกว่าเราจะใช้ที่นะครับที่ไหนนะ เลือกให้ถูก region นะครับ ได้มาแล้วนะครับเป็น 129.90 นะ เราเลือกแล้วเราก็ต้อง associate นะครับ เราก็เลือกนะครับว่า instance ไหนนะครับที่เราอยาก associate ด้วย ตอนนี้มีอยู่อันเดียวนะครับ เลือกให้ถูกอันของผมมีอันเดียว แล้วเดี๋ยวเราก็ associate ไปเลย โอเคนะครับ associate เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่เขาก็บอก private IP เห็นไหม private IP ไม่เปลี่ยนนะ แต่ public เปลี่ยน 129.90 หรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ นี่นะครับ Elastic 129.90 แล้วนะครับ ตัวใหม่ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าทีนี้เนี่ย ต่อให้ผมนะครับ stop นะ ทีนี้ต่อให้ผมจะหยุดจะ restart กี่ครั้งนะครับ จะหยุดจะ start กี่ครั้ง IP จะไม่เปลี่ยนละนะครับกำลัง stop อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันให้เขาหยุดแล้วเดี๋ยวเรามา start กันใหม่นะ โอเคนะครับเขาหยุดแล้วนะครับ เมื่อกี้ IP เดิมนะครับ คือ 129.90 นะ หลังจากที่เรา associate elastic IP ไปแล้วนะ นี่มันเป็น elastic แน่นอนมันจะไม่เปลี่ยน เรามาดูกัน เรามาพิสูจน์กัน โอเคครับ เขาอยู่โหมด running แล้วนะครับ เรา refresh ดูนะครับ IP เหมือนเดิมนะครับ และแน่นอน IP เหมือนเดิม Public DNS ตัวนี้นะครับ ก็เหมือนเดิม ก็นะครับ เป็นการสรุปว่าถ้าเกิดเราอยากได้ IP คงที่นะครับ ก็คือไป allocate elastic IP ก่อนแล้วจากนั้นมา assign ให้เข้ากับ EC2 ของเรานะครับ เท่านี้เองนะครับ เราก็จะได้ตัว IP ที่คงที่นะครับ เป็นการตอบคำถามคุณสมบัตินะครับ จะ fix IP อย่างไรนะครับ นี่ก็คือแน่นอนคำถามคงหมายถึงตัว Public IP นะครับ เพราะตัว Private IP มันไม่เปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันนะครับ มีคำถามอะไรเพิ่มเติมถามมาได้นะครับ แล้วก็ไปสามารถไปเป็นแฟนเพจผมได้นะครับบน Facebook นะครับ และถามมาผ่านมาทางนั้นก็ได้นะครับผม ขอบคุณครับ